เรื่องนี้ไปดูเมียไม่อยู่สามีทำอะไรได้บ้างไปดู
สวัสดีครับ ผมนายประกรณ์พัฒน์ทองแสง เจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการ ฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตคลองเตย คู่สามีภรรยา ปรากฏว่าคุณภรรยาเนี่ยต้องอบรมขึ้นหัวหน้า
นายคนนี้เมียไม่อยู่พาอีหนูเข้ามาบ้านเมียติดอบรมอยู่อีกนานสำเริงสำราญสบายใจ อือหืออ่ะฮะนั่นอืมใช่สิชั่วชีวิตจะมีอย่างนี้สักกี่ทีเมียไม่มีอีกตั้งสองวัน
เมียไม่อยู่พี่มีความสุขจังเลยอะ มาบ่อยๆนะจ๊ะ
แล้วนี่เมียพี่เขาจะว่าหนูไหมเนี่ยที่พี่เอาหนูเข้ามาบ้านเนี่ย
จะไปว่าอะไรเมียพี่ไปอบรมตั้งห้าวันพี่เพิ่งผ่านไปสามวันเองเหลือตั้งสองวันสบายสบาย
อืม เออเฮ้อ เอาเฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
อ่ะเมียโทรมาเมียโทรมา
ไว้เฮ้ยเมียเมียเมียโทรมาเมียโทรมา
น้องเมียมาเมียอย่าพูดนะ สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างจ้าที่รักประชุมเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เนี่ยพอดีเขาเสร็จเร็วสามวันก็เสร็จแล้วเนี่ยเขากำลังกลับ
อ่ะกำลังจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถึงถึงไหนแล้วเนี่ย
กำลังขับรถอยู่เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
จะถึงแล้วด้วยโอ้โหตาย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 
นรกตกใส่แล้วเมียจะกลับจะถึงแล้วด้วยเฮ้ยยังไงดีเนี่ยสวรรค์อีกสองวันหายวับไปกับตานรกมาเร็วด้วย
ถึงแล้วด้วย
พี่กินต่ออีกสิจ๊ะ
กิน
กินบ้าอะไรเราเมียเขากำลังจะมาถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยเมียกูจะมาไปเลยไปเลยออกไปเลยไปไปโอ้จะห่วงไปไปไป
ไหนอะ
ไปไปไปเอากิ๊กออกจากบ้านไปก่อนเร็ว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 ตาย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 โอ้ย
ไปไม่ต้องไม่ต้อง ได้ส่งกิ๊กเรียบร้อยแล้วเว้ย
มันเคลียร์กิ๊กส่งบ้านเรียบร้อยแล้วเว้ยแล้วยังไงต่อเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเมียกลับบ้านไม่เจอเราที่บ้าน เฮ้ย เราจะบอกว่าเราออกไปไหนดีวะ ออกไปทำอะไรออกไปทำไม
เอาคิดดิคิดคิด
ออกไปส่งกิ๊กเฮ้ยไม่ได้จะไปส่งกิ๊กได้ไงตายหัวแตกพอดี
ว้ายตายตาย
โอ้
อะไร
โอ้ยเราเป็นเกาเราเป็นเกา
เป็นเกาแล้วยังไง
ไก่ครับไก่
ฮะ เอาคนขายไก่
ไอ้ร้านไก่ย่าง
อย่าบอกนะ
เราเป็นเกาก็ต้องกินไก่กินไก่ก็จะเป็นโรคเกาเฮ้ยโอ้โหดีเลยดีเลย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันคิดได้วะเฮ้ยกินไก่ให้เกาขึ้นจะได้ไปโรงพยาบาล
อุ้ยไก่เต็มเลยไก่เต็มเลยลุงลุง ไก่ไก่ไงเนี่ย ไม้สิบบาท เหรองั้นผมเหมาหมดนี่เลย
ถึงกับเหมาเลย
ไม่ต้อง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 ใส่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวผมกินตรงนี้แหละ
กินตรงนี้เลยเหรอ
นี่แหละกินตรงนี้เลยกินหมดนี้เลย
เอาเลยโอ้โหมันเหมากินตรงนี้โอ้โหกินจริงจังมากเก๋าจงขึ้นเก๋าจงขึ้น กินเข้าไปกินไก่เข้าไป มาไหมเก๋ามาไหมเก๋ามาไหม
เมื่อไหร่จะบวมเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรบวม
ขาไงลุงขา
เหรอ
จะกินให้ขามันบวม
อ่ามีมีอย่างนี้ด้วยวะ
ถึงกับงง
บวมดีบวมยังบวมได้แล้ว
มาโรงพยาบาลแล้วเก๋าก็ยังไม่มา
เมื่อไหร่จะบวมกินตั้งเยอะบวมได้แล้ว อ่า
มาไหม
โอ้โห
โอ้ยมาแล้วเก๋ามาแล้ว
บวมบวม บวมตุ๋ยเลยอะ อุ้ยบวมตุ๋ยเลยโอ้โห
อุ้ยมันดีใจมันดีใจเก๋ามามันดีใจเนี่ยดูดู
อ่า เป็นการปวดที่มีความสุขที่สุดเลยโอ้
มีความสุขด้วย
โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายรูปลงเฟซดีกว่าอ้ายเมีย่เราจะได้รู้ว่าเราเป็นโรคเกาต์
ฮันแน่ฮันแน อันนั้นแน่มีการถ่ายรูปลงเฟซด้วยอ่ะเมียจะได้เห็นไงว่าเป็นเกาจริงๆ
โอ้ยเช็คอินเช็คอินเช็คอินในเฟซบุ๊กด้วยตอนนี้ขาบวม เป็นโรคเกาต์อยู่โรงพยาบาล
ไอ้นี่มันฉลาดว่ะ
โอ้โหโพสต์ปึ๊ก
นั่นโพสต์แล้ว
โอ้ยฉลาดที่สุดไม่มีใครเกินเรา โอ้ยครับครับขอบคุณครับ
ได้ผลไหมได้ผลไหม
อ๋อที่รัก
พี่
ได้ผลเมีย
อ๋อ
โอ้ยเนี่ยฉันบอกแล้วว่าอย่ากินเวลาฉันไม่อยู่ทีไรชอบแอบกินไก่ทุกทีเลยโอ้ยดูสิเนี่ยปวดมากไหมอ่
ห่วงมากเลยอ่ะโอ้เยี่ยมเลย
ปวดมากเลยจ้ะ
ะ
โอ้ยเป็นห่วงเป็นห่วง
ปวดมากจ้ะ อ๋อ
น่า
ได้ผลว่ะ
ปวดปวดปวด
สงสารนะ
เอาเฮ้ย
ปวดมากไหมเนี่ยหืมอยู่กับฉันตั้งสามวันอะพี่ไม่เห็นเป็นไรเลย ดีนะที่ฉันอะดูเฟซที่พี่ลงอะฉันเลยเป็นห่วงเลยไปดูที่โรงพยาบาลอะเป็นไรมากไหมเนี่ยพี่ปวดมากไหมอะ
โอ้ โหเจ๊กิ๊กโอ้โหดีเจาะปากจริงๆเลยเล่าหมดเลยจากไม่รู้เขารู้หมดเลยคำเดียวสั้นๆไหม
อ๋อ นี่ ลืมบล็อก ลืมบล็อกเหรอฮะขามันยังบวมไม่พอใช่ไหมต้องเอาให้
พี่ทำเขาทำไมเนี่ย
เอาไหมทำด้วยเมียมัน
ตีมันเลยตีมันเลย
ตีมันเหรอโหดมากนะเอา
มาโอ้โหนรกแตกอีกแล้วเอ้าโอ้โห โอ้ยตายคู่งานนี้ตายแน่ๆตายคือคำตอบสุดท้ายตายเพลงต้องเข้าแล้ว
ตายต้องตายต้องตายแล้วคาดว่าไม่ก็ไม่แคล้วต้องตายแล้วตายจริงๆลาแล้วลาแล้วต้องตายแล้วตายจริงๆตายแล้วจะรอดเปล่าวันเนี้ย
ภรรยาโทรกลับมาบอกว่าจากอบรมห้าวันโดนตัดงบเหลือแค่สามวันก็กลับไม่ทันเมียบอกพอส่งกิ๊กเสร็จต้องป่วยแล้วคุณสามีเป็นเกา เกาแบบกำเริบง่ายสั่งไก่อะไรทุกอย่างมากินได้ผลโอ้โหเข่าบวมเป็นลูกบอลเลยเข้าโรงพยาบาลถ่ายรูปให้ภรรยาดู
เรื่องนี้มีคนมีความสุขคนเดียว คนขายไก่
ขอขอบคุณคุณประกรณ์พัฒน์ทองแสงเจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการสำนักงานเขตคลองเตยเจ้าของเรื่องกินไก่จนเก๊ากำเริบ